บอกแล้วอย่าเมามาทำงาน
ตีเลย
อ่ะ
ยิงไงวะยิง <laughs> นี่กูมีกูมีหน่วยชุบใบไอ้น้อง <laughs> ตายเลย
ชุบไวก็ไม่ได้หมายความว่าต้องตายไว
ไหนกูกากจังวะ อย่าชุบกูกูจะไปเปลี่ยนสไนโว้ย เหี้ยกูเล่นลูกบ้าเลยกูวิ่งไปข้างล่าง <laughs> อย่าให้พี่บ้าน้อง
อย่าไป อย่า
<laughs>
และขอต้อนรับสู่ deltaforce เกมเอฟ
มีใครมีลูกกระสุน
พีเอสจากค่ายที่คุณคุ้นเคยแหม่ผมเลยคิดถึง Call of Duty Bravo จังเลย
เนี่ยนะ
โอ้ โห
โลกนี้เหี้ยกว่ามึงอะไรเหี้ยกว่ามึงอ่า
กำลังวิ่งขึ้นไปขี่เลย หลากหลายโหมดที่คุณได้ยิงห้ำหั่น ลองไปลองโหมด Loot and Shoot กันยังล่ะครับ โอ้ย ไม่จูบกับกูเลยล่ะ
ทำสแกร์
เฮ้ยเออ
มีปะ
อ๋อไม่มีครับไม่มียิงปืนเล่นทั้งแม็กเลยบางก็ดวงดียิงเขาได้บางก็ดวงชิบหายมาจากไหนก็ไม่รู้ อุ้ยข้างหลังก็โอ้ยนู่นนู่นหมอบอยู่ตรงนู้นไม่ได้มีแค่คนนะมีเหล่าบอสบอสคอยที่จะจัดการพวกคุณอยู่ด้วยนะครับ collaboration ยังเป็นทางการกับ Ricardo Milos ส่วน Ophtus ก็ collab กับ Spy Family แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่ต้อง pre-order กันแล้วนะครับกับแว่นแก้มชมพูสุดน่ารักที่ใครๆก็อยากจับจองกันแว่นวัคุวะของน้องอาเนียใครก็อยากได้เป็นเจ้าของถ้าอยากเอาเท่ก็มีแว่นดำด้วยนะมาพร้อมกับ packaging ที่คุณเห็นแล้วจะปฏิเสธกิเลสคุณไม่ได้เลยล่ะครับและในที่สุดผมก็มีวาสนาได้มากล่องหนึ่งแล้วนี่พร้อมของสมน้ำหน้าคุณอีกมากมายที่ Ophtus ใจดีแจกให้โอ้ยผ้าเช็ดแว่นน้ำยาเช็ดแว่นแผ่นปิดตาถุงผ้าเข้าถุงผ้ามีใครอยากได้หรือเปล่าผมก็อยากได้ครับที่บ้านขโมยผมไปใช้ซะแล้วนี่ครับแว่นตัวจริงเออ สวย ไม่เป็นไรต้องอธิบายมากการออกแบบดีสุดๆไปเลยแน่นอนว่ายังคงความยืดหยุ่นไว้ไม่ทิ้งลาย Ophtus สั่งซื้อได้แล้วที่ด้านใต้ description ด้านล่างและโค้ด JUSTPARK ก็ลดอีกหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมเลยล่ะครับหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยแต่คุณคงหาไม่เจอในที่แห่งนี้แต่บางอย่างผมก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอมันที่นี่ด้วยอะ เฮ้ย แผ่นเกม Black Hawk Down มันอาจจะดูไม่มีมูลค่ากับใครหลายๆคนนะครับแต่สำหรับผมแล้วที่ชอบสะสมกล่องเกมเป็นชีวิตจิตใจผมบอกได้เลยว่าการเจออะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ล้ำค่ามากสำหรับผมล่ะใช่แล้วผมเก็บกล่องแว่นลูกค้าแบบนั้นแหละผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเอาเกมพวกนี้มาทำเกมรีวิวสักครั้งในปีนี้ครับเราจะเริ่มจากกล่องนี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง
เฮ้ย
แต่ในโหมดนี้ของเกมนั้นคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าไอ้เวลาที่กำลังลดถอยหลังอยู่นี่แล้วล่ะเพราะสิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือออกจากพื้นที่แห่งนี้ก่อนเวลามันจะหมดเป็นกฎเหล็กพื้นฐานที่นัก Loot and Shoot ทุกคนรู้ตัวกันดี อืมหาทางออกแล้วเหรอ สามนาที
นี่เจอละ
เดี๋ยวนะเรามาทำ quest อ่ะ
มันให้มาเจาะ
แล้วเราเหลือ
น่าจะเป็น
สองนาที
เอากูก็วิ่งตามมึงมาอีห่าพามาทำ quest เหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกัน
เอาไอ้เหี้ยเอ
กูวิ่งหาอ้ยู่
ย
จบแล้ว
แม่งเอ้ยมากับคนโลภไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะแยะเลยตู้เซฟต้องเปิดเป็นมินิเกมอ่ะเราเหลือเวลานาทีครึ่ง
ก็ไปยังไงโอ้มี zipline
กำลังกำลังกำลังชาร์จกำลังชาร์จไปสามสิบหกวิ
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ติดถังขยะนี่
เอ้า เราไปไงอ่ะ ไอ้เหี้ยยี่สิบแปดวิ
อ้าวแล้วไปทางไหนต่อวะ
เฮ้ยมันให้เดินตรงไปอะไรถูกแล้ว
อ้าวเหรอ
ฮ่า มันให้เดินไปเลาะทางเออ ช่างมันเถอะ
สิบวิ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะอีโมกันดีกว่า เย้ พ่อหันมาที่พ่อพ่อหันมาเย้เห็นเห็นเห็นผมไหมเย่เย่เย่เห็นผมไหมเย่
เย้ เงยหน้ามองฟ้าแป๊บ อ่า
หมดเวลา
เหี้ยเอ้ย แล้วกูได้ของทองด้วยไอ้สัส กูได้หน้ากากบวกห้าด้วย พวกเราต้องหนีกันแล้วไอ้ต้นมันจูงแขนมาเลยตามผมมา นี่คือทางหนีใช่ไหมไม่ที่เจาะไอ้สัตว์
ปังโอ้โหลูกซอง โอ้โหลูกซอง โอ้โหลูกซอง
อเมริกา
คิวฟิตโอ้โห
โอ้โห
แปดศพติด
reload reload กระสุนหมด
ไอ้ไอคิวชั่นเนี่ย แม่งเข้าหมอว่าไอคิวชั่น
เออนิวเคลียร์มานิวเคลียร์มา
โอ
ไม่ใช่ที่เราหรอกไม่ใช่
้
ลงหัวแน่ใช่ใช่ใช่มันมาแล้วบนหัว
ไม่ใช่แถวเรา ไม่ใช่แถวเราไม่ใช่แถวเราไม่ใช่แถวเรา แต่ว่า skill พระเอกมันจะทำให้เราแบบรอดได้ไง
อืม
อืมพูดปุ๊บตูมเลย
แต่คิวพระเอก
เอ้ยอะไรเนี่ยกูเพิ่งเกิดมึงก็มาอยู่ตรงจุดเกิดกู
จีน จะทำอะไรท่าน
โอ้ยเจ็บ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 อ้าวเลือดเต็มด้วยเหรอกูเจ็บอะไรวะแม่ง สำออยไปเองโอ้
หัวพะเงิบพะเงิบอยู่ข้างบน
ลูกซอง ลูกซอง ลูกซอง
แต่ไม่รู้มีใครมาชุบฉันไหม
อยู่ไกลสิลูกซอง
<laughs>
โอ้โหใกล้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 มากใกล้มากใกล้มากใกล้มาก แข็งใจไว้แข็งใจไว้ลง map อยู่ลง map อยู่โอ้โหแล้วมันโอ้โห ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไปไหนแล้ว
คุณรู้ใช่ไหมว่าเขาขุดหลุมเพาะกันเพื่ออะไรในสงคราม
หลบหลบระเบิดอ่ะ
คุณฟุกขึ้นไปนอนอยู่บน บนพื้นดินนะบนกาว
Help me
ช่วยลงจากตรงนั้นทีเถอะ
<laughs>
ไม่ไม่รู้เหรอเขาขุดสนามเพาะกันทำไมในสงคราม
Help me
แป๊บหนึ่งเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่กำลังเข้าไป
<laughs>
ดีนะยังมี smoke อ่ะเพราะว่า smoke ไอ้เหี้ยติดอะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ย
โอ้ย
ยังอยู่ป่ะยังอยู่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 
อุ้ย
smoke ช่วยเราได้
ยังอยู่
smoke ช่วยเราได้เสมอ
สุดหล่อ
smoke ช่วยเราได้เสมอแข็งใจไว้
เฮ้ยสุดหล่อ
แม่งที่เดิมเลยนี่หว่า
<laughs> ผู้จีน <laughs> อยู่ไงอยู่ไง
อะไร อีกแล้ว
ใครก็ได้ใครอยู่ใกล้ผม
ผมขับรถอยู่
ไม่เป็นไรผมมี smoke ผมมี smoke เมื่อไหร่จะเข้าใจคำว่าสนามเพาะ มันมีไว้หลบกระสุนมันต้องอยู่ข้างล่าง
คุณสนว่ามาช่วยชุบผมหน่อย
เข้าใจคำว่าสนามเพาะไหม โอ้ย อยู่ข้างล่าง
เอา
จะขึ้นมาทำไม
เราเพื่อทีม แล้ว
<laughs>
ว่าไงจ๊ะ
เยอะจังเลยอ่ะ
วิ่งหามีดอยู่นั่นแหละ อืมอ้ากูตายด้วย
คอมพิวเตอร์
โอ้โหมากันเชี่ย
คอมพิวเตอร์ ช่วยผมหน่อยอุ้ย
เกณฑ์คนมาจากไหนวะเนี่ย
ข้างนู่นเลย จุดเกิดมันเลยอะ
โอ้โหพ่อ เอ้ยไม่ใช่คุณฟุกุนะ ขึ้นไปทำไมอีกแล้ววะ
มีทนาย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 
มีควันสักอย่างมันทำอะไรเราไม่ได้
มีทนายมีทนาย
ว้า
บอกพี่มีทนาย
ไอ้นอนอยู่
จ้า
อุ้ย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 เยอะเยอะ
เจ็บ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 
เฮ้ย
อุ้ย
ยืนมาเลยให้ยิงบอดเปล่าวะ
วิ่งข้างข้างมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห รถถังมาหา คุณยังไม่เล่น World of Tank อย่างนั้นเหรอก็ดีนะ
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นขวาขวา
แป้งแป้งแป้งสามลูกติดมันไปแล้ว เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ไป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 ลูกสามลูกติด
มีรถถัง
โดนลูกเดียวตาย
โอ้ม
เออพังพังพัง
ระเบิด กินน้ำแบบน้ำเป็นแก้วอะแต่ตอนนี้เป็นเป็นแก้วที่มีมีที่ปิดแล้วแต่เมื่อก่อนไม่มี มือ
นี่คุณเปลี่ยนมาซดน้ำกะทิแล้ว
แล้ว ใช่ครับผมอร่อยมากอะไรอะ
อื
ไม่ใช่
ทำไม
อ
กูโดนเลงบ่อยอย่างวะ
หนืดคอเลย
โอ้ kill feed โคตรดีแต่ว่าพูดพูดเรื่องน้ำกะทิกันไม่กล้าเอาลงคลิปเลย
นี่
<laughs>
แต่ซีซีกำลังจะโดนเล่น
โอ้ยโดนจากที่ไหนเนี่ย
อันไหนบ้าง
พระเอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าไงจ้าคนสวยมานี่ซิมานี่ซิมานี่ซิมานี่เอ้าอะไรกำลังเท่ๆกำลัง execution เพื่อนมายิงทิ้ง
พระเอก
ให้มีกระสุนไหม
ไม่มีไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนะ
คุณจิน ข้างในนี่มีข้างในนี่มี
อยู่กับผมเต็มเลยตอนเนี้ยอยู่ในบ้านเต็มเลย
มีหิน
กำลังเข้าไปหา
คุณจิน คุณจินมันมุดอยู่ข้างล่างมุดอยู่ข้างล่างข้างล่าง
อ้า
<laughs>
ข้างล่างนี้นี่เอง
มีเบียร์
ตาย
ไม่ซ้าย
เอาซ้าย
เหยียบแม่งเลยตายแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ผม
ไปไหนเพื่อนครับ มึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ยติดหิน
โอ้ก็เผาๆบ้าง
เราไปยาวเลย
ผมไล่ยิงมันข้างหลังอยู่เลย
ต้นมึงเลื่อนรถ
ต่อไป
ว้าย
มึงเลื่อนรถ
โดนหลายขึ้น
บับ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 
หมอ
อะไรอ่ะ
หมอหมอเอ้ยมึงทำหน้าที่นี่หว่า หมอที่ชุบผมหูเต่าไมเลิฟแม่งชื่อ
อะไรนะ
หูเต่าไมเลิฟ
เอ๊ะคน
<laughs>
ไปกัน
เข้าเข้าไปทาง
อยู่หลัง
เสกเล่นนะคน ไปกันน่ะ
มาลงมาลงมา ไม่โดนไม่โดนอ่ะไม่ให้
โอ้ยเฮียโดนระเบิด
คือเราคืนทุนครับผม
เอ้ยดี
เอ้ย ไม่นะรถถังของพ่อ
หมอ
เว้ย
หมออยู่แค่เอื้อม หมอ
ไปกัน
หมอ
ผมไปนั่งกับคุณเปนเตอร์ดีกว่า
มึงเล่นหมอหาพ่อเอาหูเต่าไม้เลิฟไม้เลย
รถถังมาแล้ว
หืมไม่ทันเลย
ใช่เหรอคุณต้นรถถังมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่
หูเต่าไม้เลิฟอีกแล้วเฮียรักมึงว่ะ เอา
เออเจ็บละ
เท่จังเลยเราเนี่ยสักทีขอสักหน่อย โอ้
อยากได้กระสุน
เขาเอาลงไปงั้นเลยเหรอ แม่งมีสไนเตรียมซอย พอลงสไน
อืม ของแท้
แม่งพูดไม่พูดไม่จบเลยไอ้ เดี๋ยวผมจะ ล่อไปฝั่งนู้น โอ้ยเหี้ย
อีกา
แม่นจังวะ นี่ขนาดจะวิ่งผ่านเฉยๆนี่
ไม่ต้อง
พ่ออย่าไปยุ่งกับมัน
โอ้ยเหี้ย
อย่าไปยุ่งกับมัน
หัวแตก
ไอ้ยิงผ่านร่องนี้ได้เหรอวะโคตรเท่ ไอ้เหี้ยระเบิด ไอ้เหี้ยมาอยู่ด้วย
สองหัวอะไรตรงนั้นนะ
โอ้โหโอ้โห
นี่สไนอีกตัวอยู่นี่
บีสอง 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 บีสอง
สามขอตัวนี้แป๊บนึงขอตัวนี้แป๊บนึงขอตัวนี้แป๊บนึงว่าไงจ้าไอ้หนุ่มน้อย
โอ้ยเหี้ยกูลงเหี้ย
มานี่สิ
ทุ่ม
ไอ้สไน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 โอ้ยแม่งรอด โอ้ยโอ้ยสไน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  มึงโยกอะไร ไอ้เหี้ยไม่มีสมาธิ
ใต้ท่อใต้ท่อ
เอาแม่งรอดเฉยเหี้ย
เอ็กดาวแม่งเลย ซูมอะไรจ้า
เฮ้อ โอ้ยอามพิษรักแร้สวยจังเลยตัวเธอ
มันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเป็นช่างเองไม่เป็นไร ขอห้าวิ เก็บหนึ่งช่าง
โอเค แล้วรถพังเพราะว่าไม่มีใครขี่ก็เลยถือว่าเป็นรถศัตรู
อ่างมาโคตรเด้อ <laughs> มีมีคนชื่อหมวยหาดใหญ่ด้วย ยึดอยู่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 
โอ้ no
ไอ้เหี้ยน้ำตากูไหลตรงนี้แหละลาก่อนทุกคนเฮ้ยอย่าเห็นอย่าเห็นกูอย่าเห็นกู
โอ้ วิ่งแล้ว
มันไม่คงคงไม่ลงตรงผมหรอก
วิ่งแล้ว ว้าว
เอาละนอนแล้วนอนแล้วนอนที่เดิมแล้วไอ้เหี้ยนอนไม่ลง เปล่าใต้มึงมากับหมวยหาดใหญ่ อย่างชอบไอ้
ซีโฟอัดหน้าไอ้เหี้ย โอ้
มันจะยึดกันได้ไหมวันนี้เฮ้ยระเบิด ดูเดือดจังวะ
อืม มันไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้หมวยหาดใหญ่ <laughs> ยิงหมวยหาดใหญ่
ชุบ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 
โอเคโอเค
โอ้ยระเบิดไอ้เหี้ยโดนระเบิดอ้า
โอ้ยระเบิด
ที่ไหนที่นั่งไหนว่างบ้างวะ เฮ้ย หมดแล้ว เฮ้ยมึงยิงมึงยิงรถเพื่อนกูได้ไงฮะมึงยิงรถเพื่อนกูเหรอ คลานอย่างเดียวตอนนี้ ไอ้เหี้ยระเบิด
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย เกิดเลยเกิดเลยได้แล้ว
เอ
เอ
อ
เอ้ย
อ
ไอ้เหี้ยโคตรดุจังว่ารอบนี้
เหนียวชิบหาย
คนบันได
เออ หมวยหาดใหญ่กับเบาใต้ โคตรชอบเลย โอ้หมวยหาดใหญ่อันดับหนึ่งเลยอะ เบาใต้
บ่าวใต้อะไรวะอ๋อ
ที่เก้าที่เก้าเบาใต้
เฮ้ยแฟนนายเก่งกว่านายอีกอะเฮ้ย